สบายดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับมีโอกาสได้มากินแนวอยู่แนวกินแบบจีนๆครับ มื้อนี้มากับคนจีนครับเนี่ยครับอันนี้ก็ คนจีนครับอันนี้ก็จีนอยู่แถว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 เมืองสุรินทร์นี่ล่ะเนี่ยอันนั้นก็จีนอยู่แถวลำดวนครับเพิ่น อันนั้นก็จีนคือกันครับเพิ่นจีนแถวๆออกทางไปศีขรภูมิ อันนั้นเพิ่นก็จีนมาจากทางราชบุรีเนาะครับเนาะจีนคือกัน อันนั้นก็จีนเด้อนี่ครับพี่น้องเสื้อดำๆนะครับมาจากทางพุ่นละจีนจากทาง เขาศรีนรินทร์นะครับนะครับ อันนี้มาจากญี่ปุ่นครับนี่มีหูพร้อมนี่ ครับเพิ่นเป็น นักศึกษาแลกเปลี่ยนครับ แลกเปลี่ยนเงินตรา <laughs> นักศึกษาจากศรีสะเกษนะครับ อันนี้ก็จีนคือกันครับจีนแถวแถวตลาดแถวแถวตลาดสุรินทร์นี่นะครับนี่ก็จีนคือกัน อันนี้ก็พาทัดมาก็จีนคือกันครับจีนจาก อุทุมพรพิสัยครับ นี่ครับ นี่ครับเคยกินบ่ครับอาหารจีนครับ ยังบ่เคยบ่ครับ อืม อ๋อเป็นคนลาวบ่อ๋อคนลาว อืมมีหยังแหน่มื้อนี้ครับ อันนี้เขาเอิ้นหูฉลามบ่ครับ บ่
ไม่ใช่ค่ะ
มีหยังคัน
กระเพาะปลา
อ๋อกระเพาะปลากระเพาะปลากระเพาะปลา อันนั้นเบิ่งจีนทางเขาศรีนรินทร์เพิ่นกินเป็นตาแซ่บแต่ครับ อืม อืม อืม
อืมขนมปังอร่อยมาก
อืม ขนมปังก็จากซัวเถาพู้นเดะนี่ครับอาหารจีนนะครับ มื้อนี้มากินอยู่โรงแรมทองธารินทร์ เจ้าภาพใจดีดีครับนะเลี้ยงครับเลี้ยง ป๊าดเจ้าภาพเลี้ยงอืม
ไปทำ
เป็นจั่งใดครับภาษาจีนอันจุงกาแม่นบ่ภาษาจีน แม่นเนาะ ฮะ นี่มีแต่ผู้แซ่บๆมีแต่ผู้สาวผู้งามเด้มากินข้าว อืม อันนี้ว่าแม่นเพิ่นว่าแม่นเป็ดปักกิ่งครับแม่นบ่ อันเพิ่นบ่เอารากแก้วปลูกบ่เป็ดนี่ครับเพิ่นเอากิ่งมันปลูกบ่
อิหยังครับ
เป็ดนี่ครับเพิ่นเอาพวกชำอะไรเลยบ่
บ่ เลี้ยงธรรมดา
โอ้เลี้ยงเอา นึกว่าเป็ดปักกิ่งน่ะนึกว่าเอากิ่งมันมาปักชำแล้วก็เกิดได้นะ อ๋อเนาะแม่นเนาะโอ้
เดี๋ยว
เป็ดปักกิ่งก็ต้องเลี้ยงเอาเนาะเลี้ยงมาจากปักกิ่งพี่น้อง
ไม่มี
อืม
หมุนแล้วนะจ๊ะ
ที่ข้อยสนใจก็คืออันนี้ล่ะนี่ มันเป็นกุ้งๆนี่ล่ะอันนี้สนใจอยู่นี่
เอาหยิบก่อน
ขอก่อนเด้อแป้งเด้อมันเป็นจั่งใดน้อ อุ้ยกุ้งนี่มันบ่ได้มาจากอันนั้นบ่ อิหยังเกาะ สมุทรบ่ อืมนี่ล่ะกุ้งกุ้ง ข้อยกินหน่อยกินหน่อยตัวน้อยๆกินหน่อยอยู่ง่ายกินง่ายอยู่ง่าย อ่าหมุนเลยครับ กินง่ายอยู่ง่ายเดะ โต๊ะจีนแบบ VVIP นี่เขาสิหมุนเอาพี่น้อง
โอเค
อย่าฟ้าวไปอันนี้ก็เป็นตาแซ่บคือกัน
มันต้องแบ่งกัน
อันนี้ก็เป็นเป็ด น่าจะเป็นเป็ดปักกิ่งคือกันเนาะเฮ้ย หมูบ่นี่ อ๋อนี่ครับพี่น้องครับ ไทบ้านนอกมีวาสนาได้มันเก็บมากิน
กินจน น้องคนนาบอก
กินซ้ำนี่แหละเขาบ่กินหลายเลย นี่แหละครับอาหารจีน ที่โรงแรมทองธารินทร์นะครับถ้ามีโอกาสได้มาจังหวัดสุรินทร์นะครับ กลับมาลองซิมเบิ่งนะครับว่าอาหารจีนที่ โรงแรมทองธารินทร์นี่สิแซ่บบ่นะครับ สังเกตจากน้องป๊อปกินนะครับน้องป๊อป ผู้งามๆนะน้องป๊อป ก่อนมาอยู่งามกว่านี้แต่ว่ามาอยู่สุรินทร์ กะงามอยู่ ป๊อป นี่ครับ กินแบบคนจีนนะครับอาหารจีนๆแต่ว่าแล้วก็รสชาติแบบ อร่อยๆนะครับ นี่เลย นี่แหละมัน VIP ตรงที่หมุนๆนี่แหละครับ ที่หมุนๆได้นี่แหละ แซ่บแซ่บแซ่บ อ๋อแล้วก็ม่วนเขาโอ้ เปลี่ยนจากร้านตำกระเทยมาทานอาหารจีนนะครับวันนี้ ก็ขอบคุณนะครับโรงแรมทองธารินทร์นะครับที่ เอื้อเฟื้อให้เรามารีวิว อาหารนะครับแบบจีนๆนะครับ ครับ ผ่านมาทางสุรินทร์ก็แวะทานได้นะครับห้องอาหารเมเปิลนะครับ โรงแรมทองธารินทร์จังหวัด สุรินทร์นะครับนะครับอีกสักรอบนะครับเราวนให้ดู วันนี้คนที่หน้าตาดีนะครับ หลายๆคนนะครับมาทานที่ โรงแรมแห่งนี้นะครับ นี่นะครับ บ่ค่อยคุยกันนะครับว่าอาหารมันแซ่บนะครับ อาหารอร่อยอร่อยนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติ ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ